สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ กันแล้วคืนนี้อยู่กับฝนนันทกานะคะ มาเริ่มกันเลยอ่ะข่าวแรกวันนี้ไปที่ซุปตาสาวอ้ำพัชราภาค่ะ เขาไปเปิดตัวหนังเรื่องใหม่เรื่องทิดน้อย เรื่องนี้พี่อ้ำเขาประกบคู่กับอนันดานะ นักข่าวหลายสำนักก็ไปรอสัมภาษณ์ค่ะ แต่พี่อ้ำก็ชัดเจนนะว่า ไม่ขอตอบเรื่องความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปเพราะว่าพูดไปหมดแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่หนังสนุกๆแทนค่ะ
พอกลายมาเป็นคนโสดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แฟนๆ ก็เลยต้องใจแป้ว เพราะไม่ได้เห็นดอกไม้ช่อโตจากหนุ่มหล่อ ที่หอบมาเซอร์ไพรส์ซุปตาอั้มพัชราภา ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย ที่เจ้าตัวหวนกลับมารับงานจอเงินในรอบ 7 ปี ผิดกับแก๊งเพื่อนๆ ที่เคลียร์คิว รวมตัวใส่ชุดไทย มาช่วยซับน้ำตา อุ๊ย ช่วย support นางเอกคนดังแทน อาทิเมปธิดา น้องมาอยู่ที่สวมชุดนักเรียนรีบมาเซอร์ไพรส์มะตูมเตชินแล้วก็แหวนแหวนปวริศาค่ะ
จริงๆเพื่อนๆใส่มาค่ะอ้ำก็เลยใส่ด้วยละกันทุกคนก็เลยใส่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ไหมคะแม่
อ้ำรู้อยู่แล้วค่ะเพราะเขาคุยกันในกลุ่มว่าใครจะไปใส่ชุดไทยอ้ำก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องใส่ด้วยทุกคนก็ใส่กันด้วยกันหมดเลยก็น่ารักดีค่ะ
วันนี้เป็นคุณหญิงแหวนค่ะ แต่ว่าพี่อ้ำบอกให้แต่งมาจนๆแต่ว่าเผอิญว่า จัดเบาๆไปนิดนึง
จนได้แค่นี้แหละนะ
จนได้แค่นี้นี่คือจนได้ที่สุดแล้วอะค่ะพี่อ้ำเป็นผลงานที่พี่อ้ำตั้งใจมากๆเลยนะคะแล้วแหวนก็เชื่อว่าจะต้องประสบความสำเร็จร้อยล้านพันล้านแน่นอนแหวนเนี่ยตั้งใจจะมาดู5รอบค่ะเพราะว่าแผนพาคุณแม่มาดูพาคุณพ่อมาดูพาแบบจะมาหลายๆรอบเหมือนแบบเหมือนกดกระทืบไลค์อะเพิ่มยอดวิวแต่นี่คือแบบมาเพิ่มรอบดูดูไปเรื่อยๆดูวนไป ไม่ระวังนะฉันจะเล่นแทนนางเอกได้นะคะพัชรภา
ซึ่งการหวนกลับมารับงานแสดงอีกครั้งของอ้ำยังได้รับคำชื่นชมจากผู้กำกับอย่างเท่งเถิดเทิงที่เล่าว่าซุปตาคนดังขอเล่นจริงทุกฉากแม้จะต้องลงดำน้ำในคลองหรือจะห้อยหัวจากที่สูงก็ไม่เคยทำให้เรื่องยากมาเป็นอุปสรรคในการทำงานค่ะโดยภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยได้ทำซับไตเติลแปลไปแล้ว
ครับผมคริสพิรอสครับ
มีกลิ่นอายย้อนยุคนะ แล้วพี่อ้ำเขาแบบเต็มที่ทุกฉากจริงๆ เราก็ไปอุดหนุนหนังไทยกันได้ 25 มกราคมนี้นะคะกับเรื่องทิดน้อยค่ะอ่ะ จากซุปตาไทย คราวนี้ไปที่ซุปตาจีน เป็นนางเอกสวยอมตะมากๆ มีเซียนั่นเอง มีดีกรีเป็นถึงอึ้งยงนะคะ นางเอกคนแรกของซีรีส์มังกรหยกในเวอร์ชั่น 40 กว่าปีที่แล้วอะใครทันบ้าง มาพร้อมกับ 2 หนุ่มนะคะ เยี่ยนตาหัวแล้วก็โรเจอร์วูค่ะ คนนี้เขาเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ มีคนติดตามในโลกโซเชียลถึง 150 ล้านคน เขามาฉลองตรุษจีนที่เยาวราชบ้านเรากันค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
อร่อยมากๆฉันชอบมาก
น้ำดอกไม้
ๆอร่อยมาก
อร่อยมาก หวาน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 
Enjoy Eating กันทั่วหน้าค่ะ 3 ซุปตาแดนมังกร มีเซีย เย็นเต้าหัว และพิธีกรแถวหน้าโรเจอร์วู ที่มาฉลองตรุษจีนในเมืองไทยทั้งที ก็ไม่พลาดแวะมาชิมของโปรดอย่างข้าวเหนียวมะม่วง และของกินอร่อยๆที่ย่านเยาวราช รวมถึงร้านดังที่คนต่อคิวยาวเป็นหางว่าวอย่างขนมปังเยาวราช ขนมปังไส้ทะลักกรอบนอกนุ่มในที่กัดเข้าไปคำแรกไส้ก็เยิ้มออกมา อร่อยสุดๆ แต่งานนี้สาว 2,000 ปีมีเซียที่หุ่นยังเสียสมชื่อแม้จะอายุ 67 ปีแล้ว ขอบายเพราะว่ากลัวเอวหายค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก พงใหญ่ พงใหญ่ฉันพงใหญ่ไม่เอาไม่เอา
ผมใหญ่ผมเอา อร่อยมากมาก
เดินชมและชิมสตรีทฟู้ดที่เยาวราช ซึ่งเป็นสวรรค์ของนักชิมยามราตรีกันแล้ว ทั้ง 3 คนดังยังไม่ลืมแวะซื้อของฝากที่ร้านหมูแผ่นหมูหยองด้วย แต่ก่อนจะซื้อก็ต้องชิมพิสูจน์ความอร่อยกันนิดนึงอะเนาะ
อร่อยมากมาก
มาถึงไชน่าทาวน์กรุงเทพทั้งทีคู่พระนางดาวค้างฟ้า และพิธีกรซุปตาก็ไม่พลาดเข้าไปสักการะพระพุทธรูปทองคำแล้วก็เดินสายทำบุญในจุดไฮไลท์ต่างๆ ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ก่อนจะไปไหว้ฟ้าดินขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ชีวิตรุ่งเรืองมีโชคมีลาภที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา หรือวงเวียนโอเดียนค่ะ งานนี้ทั้ง 3 ยังฝากคำอวยพรปีใหม่จีนมาให้พี่น้องคนไทยด้วยค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่
เพราะผมกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากชอบมากเพราะว่าหลายปีที่2-3 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีคนเยอะขนาดนี้ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมก็ดีใจจริงๆนี่เป็น Amazing Thailand จริงๆสำหรับผมผมชอบคนไทยนิสัยคนไทยยิ้มแย้มสดใส Land of Smile เพราะฉะนั้นเราก็ชอบประเทศไทยรับชอบประเทศไทยมากสำหรับผมก็อยู่ประเทศไทย20 กว่าปีแล้ว
ฉันชอบ แบงคอกคนไทยฉันรัก ประเทศไทยและคนไทยค่ะ
ผมรักคุณ ผมรักคนไทย
อิ่มท้องและอิ่มบุญกันแล้วนะคะ ก็เดินชมบรรยากาศไฟประดับตกแต่งเทศกาลตรุษจีนเยาวราชประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสิริมงคล รุ่งเรืองโชคดีปีกระต่าย ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เนรมิตซุ้มอุโมงค์ไฟความยาว 45 เมตร และโคมไฟประดับถนนกว่า 500 โคม ตลอดถนนเยาวราชกว่า 1.5 กิโลเมตร สวยงามอลังการ สมกับที่ตรุษจีนเยาวราชปีนี้เป็นการจัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่จีน นอกประเทศจีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ งานนี้ไม่เพียง 3 ซุปตาที่แฮปปี้ แต่ว่าเหล่าแฟนคลับทั้งไทยจีนรวมถึงชาวต่างชาติ ที่พบเจอตลอดเส้นทางยังฟินเวอร์ ทั้งตะโกนทักทายพูดคุย แล้วก็วิ่งเข้ามาขอถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเป็นกันเองค่ะ
โอ้ต้องเรียกว่าเป็นซุปตาอมตะสวยจริง ๆ เลยนะคะสำหรับหมี่เซียค่ะ แล้วก็เยาวราชบ้านเรานี่จบรายการอยากจะไปเที่ยวทันที สตรีทฟู้ดนี่คือยกให้เป็นที่หนึ่งจริงๆอ่ะคราวนี้ไปต่อกันที่อิงฟ้าวราหะค่ะ คุณขาน้องอิงฟ้าเนี่ยจะมาเปิดใจนะเรื่องราวเป็นประเด็นสังคมที่เกี่ยวกับ CEO อาหารเสริมท่านหนึ่งที่เพิ่งถูกตำรวจรวบค่ะ และมีชื่ออิงฟ้าไปเอี่ยวด้วย เธอจะมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ค่ะ ไปฟังกัน
ย้ำชัดไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะนางงามกระแสแรงอิงฟ้าวราหะที่ถูกจับตาว่าอาจมีเอี่ยวในคดีที่ CEO ธุรกิจอาหารเสริมรายหนึ่งถูกจับในความผิดทุจริตหรือหลอกลวงโดยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งสาวอิงฟ้ายืนยันตนเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ให้อีกฝ่ายทั้งยังไม่ใช่สินค้าที่กำลังเป็นประเด็นอีกด้วยค่ะ
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะ เพราะว่าตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี้ยมีหลาย CEO ก็เป็นแบรนด์อย่างที่บอกคือมันเป็นบราในธุรกิจที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ตอนแรกมีชื่อเราออกมาในข่าวตกใจไหมคะว่าเอ้ยโดนอะไรอีกแล้ว
ไม่ตกใจหนูว่าหนูชินแล้วแหละ เราก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทางกองเราเวลาเรารับงานหรือเราอะไรเราแต่เรากลั่นกรองกันอย่างดีอยู่แล้วหลังจากนี้ก็อาจจะมากมันมากอยู่แล้วก็คงจะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเพื่อความแบบสบายใจของแบบเพราะว่าแฟนคลับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะ
สาวอิงฟ้ายังเผยถึงเรื่องที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าวิดโดนกระทำชำเราเจ้าตัวเผยเป็นเรื่องสมัยวัยรุ่นโดยสภาพแวดล้อมที่อยู่ในตอนนั้นซึ่งที่ออกมาแชร์เรื่องดังกล่าวเพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์และคิดหาวิธีเอาตัวรอดสำหรับผู้หญิงเมื่อเจอสถานการณ์สุ่มเสี่ยงค่ะ
เคลียร์ชัดกับอิงฟ้าไปแล้ว คราวนี้ค่ะ ไปต่อกันที่คู่รักที่เห็นหวานเฉพาะในโซเชียล เพราะว่าคู่นี้เขาไม่ค่อยรับงานคู่เลย ว่านธนกฤษแล้วก็น้องฟางธนันทรนั่นเองค่ะ คราวนี้ให้สัมภาษณ์คู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวความรัก7 ปีคำเตือน คนโสดทั้งหลายใจแข็งๆไว้นะจ๊ะ
ควงคู่สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกเลยล่ะค่ะทำเอาคู่รักเงียบๆแต่หวานหนักมากของนักร้องหนุ่มมาดกวนว่านธนกฤษและแฟนสาวหน้าใสฟางธนันทรที่เพิ่งควงกันไปสวีทหวานที่ญี่ปุ่นมาหมาดๆถึงกับเขินไปเขินมาเพราะนอกจากจะเล่นซีรีส์คู่กันครั้งแรกแล้วก็ขอมายืนยันเสียงหนักแน่นว่ารักหวานดีอาถรรพ์7 ปี don't care นะจ๊ะ
รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะสัมภาษณ์แบบนี้ด้วยกันครั้งแรก
ไม่แปลกค่ะ คือเขารู้กันหมดแล้ว
ไม่ใช่เขามาถึงว่าคู่กันเนี่ยยืนคู่กันมันแปลกๆแบบได้ยินแบบข้างๆแต่ว่าเขาพูดถึงเราเหมือนเราเป็นบุคคลที่สามอย่างเงี้ยเขาก็สม่ำเสมอค่ะวันแรกน้อยยังไงวันนี้ก็น้อยอย่างนั้น
ไม่เป็นไร คือ ก็ใช่
หนูพูดได้แค่ไหน ก็เขาเป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ขันเนี่ยก็เป็นคนกวนๆหน่อยตอนแรกก็ปรับตัวไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าใจแล้วบางทีก็คือเข้าทางนี้แล้วก็ทะลุออกไปเลย <laughs> ไม่ต้อง process อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องทั่วไป
เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟัง คือบางทีเนี่ยผมเนี่ยก็คือบางทีพูดเล่นพูดติดหยอกกันตลกกันแล้วพี่ฟางเขาเป็นคนไม่เข้าใจ อะไรที่ขำๆกันเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ แค่นั้นก็คือแค่นั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยอ้าวเขาก็พูดไม่จริงนี่อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้มันมุก คือเราโตมากับวิดีโอตลกนี่แต่เขาไม่
ก็เข้าใจว่ามันเป็นภาษาการคุยที่แบบ ที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปซึมซับเรื่อยๆเราก็รู้สึกโอเคมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ถ้าเจอป๊อปโอ๊ตออฟว่านพร้อมกันได้อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วคือผมมาเพิ่งคุยกับพี่ฟางไปเรื่องนี้แหละเพราะว่าเฮ้ยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมีคำว่า7ปีรัก7ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาถึง เดานะมันจะมาถึงช่วงความสัมพันธ์ที่รู้จักกันประมาณหนึ่งแล้วประมาณแบบ พอรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องน่าเบื่อที่มันจะต้องเจอเรื่องที่เขาเป็นอย่างนี้แหละเรื่องเข้าห้องน้ำนานเรื่องทำเล็บนานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบที่เราโอ้มันก็เรื่องที่มันคุ้นชินแล้ว จุดโค้งเนี้ยคือถ้าเกิดใครข้ามเรื่องน่าเบื่อนี้ไปได้มันก็จะไปต่อ
จริงๆอ่ะฟังอาหารเลข7จริงได้ยินแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าฟางเป็นคนไม่ค่อยนับเมื่อกี้ฟางยังคุยกับพี่อยู่เลยว่าเอ๊ะปีนี้ไม่ใช่ปีที่6หรอเขาบอกปีที่7แล้วคือเราไม่ได้นับเรารู้สึกว่าโอเคทุกวันมันดีมัน happy มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนที่แฟนๆหลายคนลุ้นแผนวิวาหวานของคู่ว่านฟางงานนี้ต้องรอลุ้นกันไปก่อนเพราะทั้งคู่บอกชัดว่ามีการพูดคุยบ้างแต่ไม่รีบร้อนจ้า
อาถรรพ์รัก7ปีทำอะไรคู่นี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเคมีเขาน่ารักมากๆอ่ะต่อจากนี้ไปไม่ใช่แค่เห็นสัมภาษณ์คู่นะคะจะมีผลงานคู่ด้วยแฟนๆก็รอติดตามกันได้ค่ะมาที่เรื่องราวของพุฒจุ๋ยก่อนมีทายาทบอกเลยนะคะว่ากว่าจะมีน้องได้สมใจเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับคู่ของเจมส์เรืองศักดิ์แล้วก็ศรีภรรยานั่นคือคุณก้อยนั่นเองเพราะว่าคู่นี้เหมือนกับเป็นกุนซือให้คำปรึกษาพุฒจุ๋ยนะจนกระทั่งมีทายาทสมใจเพราะว่าหลังจากที่พยายามมานานนานจริงๆค่ะ
เป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกค่ะน้องพีเจลูกชายวัยเกือบ2 เดือนของพ่อพุทธแม่จุ๋ยแต่กว่าจะน่าชื่นตาบานขนาดนี้สาวจุ๋ยในวัย39 ปีเคยตรวจพบรังไข่เสื่อมเหลือไข่เพียง1ใบที่พร้อมสำหรับการมีลูกก่อนจะเข้าไปขอเคล็ดลับการมีบุตรจากครูก้อยนัชชาภรรยาคนเก่งของหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์ที่ยืนยันอีกเสียงว่าเคสของสาวจุ๋ยถือว่าเป็นงานยากกว่าจะป่องได้ก็ทำเอาลุ้นเหงื่อตกเหมือนกันค่ะ
8 เดือนนะที่โค้ชกันแบบส่วนตัว ยากมากเขาเป็นเคสที่ยากมากจริงๆนะแล้วก็จะเป็นเคสที่ครูก้อยยกตัวอย่างให้กับแม่ๆในเพจเนี่ยฟังตลอดเลยว่าถ้าคุณจุ๋ยก็ท้องได้อะแม่ๆก็มีโอกาสนะ
ผมนับถือเขามากเลยนะคือเขามุ่งมั่นมากคือถ้าน้องพีเจนะมีโอกาสได้มาดูคลิปวิดีโออะไรต่างๆนานาของแม่แล้วเนี่ยผมบอกเลยวันแรกที่จุ๋ยมาหาครูก้อยที่บ้านเนี่ยเขามาด้วยความมุ่งมั่นมากเขามาด้วยความตั้งใจแล้วก็การที่เขาบำรุงติดกันหลายๆเดือนโดยที่ครูก้อยโค้ชเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาต้องใช้ความตั้งใจสูงนั่นแสดงให้เห็นเลยว่าเขารักลูกของเขามาก
วันแรกที่เขามาเนี่ยแววตากับวันที่เขาสำเร็จคนละแววตากันเลยนะเพราะเขาจะมีความท้อ สลับกันก็เข้าใจอ่ะเพราะว่าเราอยู่ใน moment ของคนที่อยากมีลูกแล้วไม่สำเร็จอ่ะแล้วตัวเราก็เคยเป็นแบบนั้นเรารู้อารมณ์เลยว่าอารมณ์ที่มันท้ออารมณ์ที่มันเสียใจอ่ะเฮ้ยมันมากกว่าเสียใจกว่าที่เราไม่ได้อย่างอื่นนะมันเสียใจมากๆอ่ะแต่ว่าจุ๋ยอ่ะเขาก็ต้องตัดความเสียใจตรงนั้นให้ได้เขาคุยกับครูก้อยคือทุกอย่างมันจะต้องหยุดดราม่าครูก้อยจะบอกว่า หยุดดราม่าแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์เดินต่อ
ส่วนแผนการมีทายาทคนที่สองสาวจุ๋ยในฐานะผู้ให้คำปรึกษาแอบกระซิบมาว่าแฟนๆน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นเพราะที่ผ่านมาก็ได้พูดคุยเรื่องนี้กับทางพุทธจุ๋ยมาแล้วบ้างค่ะ
เห็นคู่เขาสมหวังเราก็ดีใจด้วยนะคะ คราวนี้ไปต่อที่คุณพ่อสายฮาโจ๊กโซคูค่ะ ที่แววมาว่าตอนนี้ลูกสาวคือดังไปไกลมาก ถ้าหากว่าไปคู่กัน คนทักแต่ลูกสาวนะ พ่อโจ๊กจะว่ายังไง เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ พร้อมกับเรื่องฮาฮากรามคางด้วยค่ะ
ก็มีพ่อแม่ในร้านอาหารเขาก็เดินจูงลูกมาอุ้ยพี่โจ๊กขอถ่ายรูปหน่อยนี่คือแฟนคลับ แฟนคลับแบบขวานบินแล้วเขาร้องทุกวันแล้วลูกถ่ายรูปกับพี่โจ๊กหน่อยพอถ่ายร้องให้พี่ฟังหน่อยลูกร้องให้พี่ฟังหน่อยทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy แล้วมันก็วิ่งไป
ทำมาพระเจ้าโจ๊กโซคูหากากทันทีค่ะเมื่อเหล่าบรรดาพ่อแม่ของแฟนคลับฟันน้ำนมมาขอถ่ายรูปพร้อมออกปากว่าลูกๆชื่นชอบเพลงขวานบินที่ตนร้องกับสิงโตนำโชคหนักมากแต่พอให้ร้องเข้าจริงกลายเป็นเพลงฮอตอย่างซองอย่างแบดของหนุ่มๆเปเปอร์เพลนไปซะงั้นน่ะ
เราก็ฮากับพ่อแม่เขาแล้วก็ถ่ายรูปแต่ปรากฏว่า ก็เป็นกระแสในโซเชียลว่าก็เฮฮากันแต่แม่เขาอะไปถ่ายคลิป ว่าลูกร้องได้จริงๆแล้วก็แบบเด็กน้องชอบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเขาร้องอีกเพลง เขาโชว์เขาร้องแล้วเขาโชว์เพลงใหม่โชว์เพลงใหม่รู้สึกน่ารักฮะรู้สึกตลกเพราะผมก็ร้องเพลงนี้อยู่
พร้อมกันนี้ยังอัปเดตความฮอตของลูกสาววัย 11 ขวบ น้องยี่หวา ณัฐพัฒสอนที่เริ่มโตเป็นสาวฉายแววเก่งทั้งร้องทั้งเต้นตามรอยพ่อโจ๊ก ล่าสุดก็ได้ casting เล่นภาพยนตร์เรื่องร้านของเก่า ประกบคู่กับไอดอลเกาหลีสุดฮอตแทจินยองวง CIX อีกด้วยละค่ะ
ก็เป็นโชคดีของเขาแล้วก็ไปแบบ ได้เล่นกับเขาเรียกอะไรอ่ะเคป๊อปใช่ไหมแล้วก็ได้ไปเล่นภาพยนตร์กับฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็ภูมิใจ ขอลายเซ็นถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยเราก็เอาโปสเตอร์มาใส่กรอบไว้ที่บ้านแล้วว่าเฮ้ยหนูดูนะเนี่ยอายุแค่นี้หนูได้ทำงานแบบนี้หนังได้ไปฉายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เป็นโปรไฟล์เขาไป cast นะฮะไม่ได้ใช้เส้นนะฮะ ผมเนี่ยไปเฝ้าหน้า cast ไปพาลูกไป casting เขาไม่ให้เข้านะฮะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราคือโจ๊กโซ
<laughs> รู้ที่ซ้อมเต้นทุกวันนี้ อยากไปเดบิวต์ไหมอยากไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปต้องไปแต่เด็กนะอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไปครับขอบคุณครับ แต่ว่าชอบมาก เสพทุกอย่างรู้จักวงหมดเต้นได้หมดร้องได้หมดแต่ไม่ไป ครับแต่ กลัวการ ติดบ้านติดพ่อแม่แต่ก็ถ้าโตเป็นสาวกว่านี้เดี๋ยวก็เช็คใหม่
ประกาศชัดว่าตอนนี้ลูกสาวดังกว่าคุณพ่อเรียบร้อยแล้ว ส่วนอนาคตหากมีหนุ่มๆเข้ามาจีบ คุณพ่อโจ๊กน่ะอึกอักบอกว่าไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ ขอแค่เป็นคนดี เพราะว่าพ่อห่วงแล้วก็ห่วงลูกสาวหนักมากๆค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นคุณพ่อตัวอย่างที่คอย support ในสิ่งที่ลูกชอบอย่างเต็มที่นะคะอ่ะพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้าเรามีเรื่องค่าตัวของบียอนเซ่บอกเลยค่ะว่ามหาศาลค่ะ
หนึ่งเลยคนติดเพื่อนมากๆชอบเที่ยวกับเพื่อนไปไหนมาไหนกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับเราอ่ะไม่เคยสนใจว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนสำคัญแค่ว่าไปกับใครสองคือบางทีเราก็มีลูกเอาแต่ใจมีลูกดื้อของเรามีเป็นคนหัวแข็งแล้วก็เป็นคนที่ช่างพูดไม่ใช่คนพูดน้อยเป็นคนพูดเยอะพูดมากน่ารำคาญชอบ entertain ชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นแบบนี้ ผักครับ ผักครับ ผมใช้เวลาคิดน้อยมากผมจะมีผักที่แบบเป็นของโปรดอยู่คือผักขมผักบุ้งผักกาดอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าคะน้ามาผักชีนี่คือแบบ ไม่ได้เลยนะผักชีคือโจ๊กจะชอบใส่ผักชีใช่ไหมครับ ผมเลิกกินเลย ผมเลิกกินเลย กินผักชีไม่ได้จริงๆครับ คงเป็นคนแก่สไตล์แบบขี้งอนขี้น้อยใจลูกแบบทำไมไม่กลับมาเหมือนที่พ่อผมเป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ ตอนผมมีลูกน่าจะเป็น feel ที่ ขี้ห่วงลูก ยิ่งถ้าได้ลูกสาวเนี่ยแย่เลย เนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองไม่อยากได้ลูกสาวแน่ๆเลยครับ ขี้ห่วงขี้
โชว์ที่ดูไบในรอบ 4 ปีมานะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็น Queen Bee แล้วนะคะ ความอลังการเนี่ยก็สุดยอดจริง ๆ และมีข่าวเมาส์มาข่าวว่าเขาได้ค่าเหนื่อยสมน้ำสมเนื้อด้วยล่ะ
ดีว่าสุดฮอตบียอนเซ่มีโอกาสกลับไปเปิดการแสดงเต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่ดูไบเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา แต่โชว์ของศิลปินตัวแม่ซึ่งจัดขึ้นที่รีสอร์ทสุดหรูเปิดให้เฉพาะแขก VIP ที่ได้รับเชิญมาเท่านั้น โดยที่ควีนบีก็จัดเต็มความอลังการขนเพลงฮิต 19 เพลงมาระเบิดความสนุกประกอบแสงสีเสียง โดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เล่นใหญ่ไม่เสียชื่อเจ้าแม่แฟชั่นเลยละค่ะสื่อ TMZ มาว่าบียอนเซ่ได้ค่าเหนื่อยกับโชว์ VIP นี้สูงถึง 24 ล้านเหรียญหรือกว่า 780 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ส่วนฮิลาเรียบาวินก็ถึงกับของขึ้น เมื่อเจอกองทัพสื่อมาดักรออยู่หน้าอพาร์ตเมนต์และพยายามยิงคำถามใส่เธอ หลังสามีอเล็กซ์บอลวินมีสิทธิ์ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา จากเหตุปืนลั่นกลางกองถ่ายหนังเรื่อง Rust จนทำให้ผู้กำกับภาพหญิงเสียชีวิตเมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 โดยฮิลาเรียที่อุ้มลูกน้อยอยู่ในอกก็ปรามสื่อว่าเธอไม่มีอะไรจะตอบ แต่ขอความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้เลิกยุ่งกับครอบครัว โดยเฉพาะลูกๆทั้ง 7 คนของเธอที่ตกใจกับการรุมล้อมของสื่อนั่นเองค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะ รู้แล้วช่วยบอกต่อกันด้วยค่ะ ทางบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะ เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อรับการคัดเลือกเข้าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้เลยค่ะที่ 022016686 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 022016260 ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่กับนายตะเทนเวลาเดิมของเรา 11 โมงทางช่อง 9 กด 30 คืนนี้ Good Night นะคะ สวัสดีค่ะ